ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมเป้เดวันคาเฟ่หล่มสักนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู น้ำมะม่วงปั่นวิปครีมนะครับน้ำมะม่วงปั่นวิปครีมมีส่วนผสมอะไรบ้างฮะเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมจะใช้เป็น น้ำมะม่วง น้ำมะม่วงตัวนี้เป็นน้ำมะม่วงเขาเรียกอะไรสควอชเข้มข้นนะครับมีเนื้อผลไม้อยู่ข้างในนะครับ เราจะใช้น้ำมะม่วงอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร หอมมากครับกลิ่นหอมมะม่วงไปเต็มๆสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบเมนูมะม่วงนะครับไม่ควรพลาดเลย จากนั้นเราฮะเราจะใส่เป็น ไซรัปหรือว่าน้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วง ผมใช้ตัวนี้เป็นของลองบีชนะครับ ตัวนี้ก็หอมมะม่วงมากครับแล้วก็จะให้ความหวานด้วยนะครับตัวนี้ ว่าเมนูของเราจะไม่ใส่น้ำเชื่อมเราจะใส่เป็นไซรัปกลิ่นมะม่วงเข้าไปแทนเลย ตัวนี้ก็ใส่อยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร และต่อไป เราก็จะเพิ่มนมสด นมสดก็ใส่อยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร จากนั้น เราจะ ใส่เป็นผงปั่นเข้าไปด้วยนะครับ ผงปั่นจะช่วยในการให้น้ำของเราไม่แยกชั้นนะครับ น้ำของเราจะได้เนียนแล้วก็น่ากินตลอด ตามด้วยโยเกิร์ต ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ ในส่วนของโยเกิร์ตจะช่วยให้น้ำผลไม้ปั่นของเรามีความ smooth มีความ smooth มีความนุ่ม อร่อยน่ากินนะครับ โอเคครับส่วนผสมของเราก็เป็นอันว่าครบเรียบร้อยแล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน มีกลิ่นหอมของมะม่วงมาเต็มๆนะครับ หอมมาก โอเคครับหลังจากนั้นทำการปั่นได้เลย เทส่วนผสมทั้งหมดของเราลงไปในโถปั่น จากนั้นใส่น้ำแข็งครับ น้ำแข็งเราจะใส่แก้วหนึ่งพูนๆครับ จากนั้นก็ทำการปั่น ตากล้องมานี่ดิ การปั่นนะครับ เราจะปั่นแบบสมูทตี้นะครับ คือเอาแบบละเอียดเลย เวลากินจะได้อรรถรสในการกินแบบสมูทตี้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาเตรียมแก้วเสิร์ฟกันเลยนะครับ แก้วเสิร์ฟของเราเราจะใส่เป็นโยเกิร์ต รองผืนแก้ว จากนั้นตกแต่งขอบด้วย ท็อปปิ้งมะม่วงนะครับ ทำให้ท็อปปิ้งของเรามันไหลหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้สร้างความสวยงาม จากนั้นก็ตักมะม่วงปั่นของเราลงในแก้วได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
เออกัน อีกแล้ว กินอะไร ไม่รู้
นะครับมะม่วงปั่นของเราจะมีความเนียนละเอียดมากนะ
ไม่รู้ดีแดง
เป็นความสมูทตี้มาก
เอา อเมริกาโน่ค่ะไม่หวานแก้วหนึ่ง เอาหนูเลย แล้วก็ขอเป็นไฟราย เอาเป็นไฟรายอะไรบาร์บีคิวไหม หรือจะเนี่ย เอาเอา เอาดั้งเดิมเหรอ ดั้งเดิมชุดหนึ่งค่ะ
ชุดเล็กชุดใหญ่ค่ะ
เอาชุดใหญ่เลยก็ได้ค่ะ เอ้ยเอาเป็นดั้งเดิมชุดเล็กชุดหนึ่งแล้วก็เอาเป็นบาร์บีคิวชุดหนึ่งค่ะ
เอาเป็นโซดา
ครับหลังจากที่ตักเสร็จเรียบร้อยนะฮะจากนั้นเราก็จะ
เอาชีส
มา top ด้วยวิปปิ้งครีมกันเลย
เอาอะไร เอาชาเขียวนมสดค่ะ ซอสเอาซอสอะไร บาร์บีคิวเอ้ยอันเนี้ยซอสเอาซอสมะเขือเทศหรือซอสอะไร
แล้วก็ top วิปปิ้งครีมครับ
ชีส ชีสเหมือนกัน
จากนั้นก็ท็อปปิ้งด้วยซอสมะม่วงนะครับ
ค่ะได้เลย โอเค โอเคค่ะลูกลูกชิ้น
โอเคครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมะม่วงปั่นวิปปิ้งครีมของเรา อ่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากชิมนะครับ เชิญได้ที่ร้านวันคาเฟ่หล่มสักนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองหล่มสักเส้นโรงเรียนกาญจนานะครับ
เอาอันนี้อันหนึ่งนะคะ
ถ้ามาไม่ถูกสามารถทักมาสอบถามได้ทางแฟนเพจได้นะครับ
วางไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ถาดไปส่ง
เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคฮะเรียบร้อยครับ